เกาะเสม็ดจังหวัดระยองเป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของประเทศนะคะ แต่ละปีมีเงินหมุนเวียนหลายพันล้านบาท แต่เรื่องของการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคกลับเป็นไปอย่างล่าช้านะคะ
ค่ะและหลายครั้งนะคะก็เป็นอันตรายต่อประชาชนในพื้นที่รวมไปถึงนักท่องเที่ยวด้วยนะคะโดยเฉพาะถนนบนเกาะเสม็ดค่ะที่มีสภาพเป็นทางลาดชันและเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุเนื่องจากถูกเลื่อนการก่อสร้างมานานค่ะเพราะว่าติดขัดกับระเบียบราชการติดตามจากรายงานของคุณขวัญเรือน เอมโอษฐค่ะ
ความสวยงามของชายหาดทั้ง สิบหก แห่งบนเกาะเสม็ดจังหวัดระยอง ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเดินทางมายังเกาะแห่งนี้ จนแต่ละปีมีเงินสะพัดเกือบ หนึ่งหมื่น ล้านบาท แต่อีกด้านหนึ่ง นี่คือสิ่งที่นักท่องเที่ยวและผู้คนบนเกาะนี้ต้องเผชิญมานานหลายปี ถนนบนเกาะเสม็ดมีระยะทางประมาณ เจ็ด กิโลเมตร ส่วนใหญ่มีสภาพอย่างที่เห็น จุดหนึ่งที่ผู้สัญจรบนเกาะเสม็ดต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนั่นก็คือบริเวณเนินแสงเทียนที่ดิฉันกำลังยืนอยู่นี่แหละค่ะ เพราะจากสภาพถนนที่มีลักษณะเป็นเนินเขาสูงชัน มีหินและหลุมจำนวนมาก จึงทำให้จุดนี้เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดค่ะ แม้จะเป็นจุดที่อันตราย แต่นักท่องเที่ยวบางส่วนก็ยังขับขี่ด้วยความเร็ว ขณะที่บางคนเลือกที่จะลงเดินเพื่อเลี่ยงอุบัติเหตุ
I think if you want to ride here, you better have some experience with a bike or A T V.
นักท่องเที่ยวต่างชาติคนนี้บอกว่าสภาพถนนบนเกาะเสม็ด สร้างความ กังวลให้กับเธอ
Uh, it can be quite dangerous, and if, if it's dry,
ขณะ ขับรถชมวิว และเห็นว่าเป็นเรื่องอันตราย
then the sand gets very uh, hard.
โดยเฉพาะขับรถจักรยานยนต์
There's no traction on the road,
จึงอยากให้มี การปรับปรุง
so it gets hard to go up and down.
ข้อมูลจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนเกาะเสม็ดพบว่าแต่ละเดือนมีนักท่องเที่ยวประสบอุบัติเหตุจากการใช้ถนนบนเกาะเสม็ดประมาณ ยี่สิบ คนขึ้นในช่วงเทศกาล ขณะที่เครื่องมือและบุคลากรที่รองรับมีอยู่อย่างจำกัดหากมีการปรับปรุงถนนเชื่อว่าจะช่วยบรรเทาปัญหาได้ แต่ก็ควรมีมาตรการเรื่องการจำกัดความเร็วเช่นกัน
ขรุขระมันขนาดขึ้นเขาลงห้วยอย่างเงี้ยฮะทางที่มัน มันมันเกิดทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายครับ
อืมค่ะการรองรับของอนามัยนี้เป็นยังไงเจ้าหน้าที่มีน้อยพร้อม
ของเราก็มีเจ้าที่เจ้าที่ที่อยู่เวรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ว่าก็ใน กรณีถ้าเกิดเหตุบางครั้งเนี่ยมันรุนแรงเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องส่งส่งไปโรงพยาบาลซึ่งก็ลำบากหน่อยนะครับ
อืมเขาต้องเดินทางนาน
ก็ต้องเดินทางกว่าจะถึงก็ใช้เวลาประมาณเกือบเกือบชั่วโมง
กว่าจะมาถึง
รถสองแถวที่มีอยู่ หกสิบ คัน เป็นอีกกลุ่มที่ได้รับผลกระทบ เพราะถนนทำให้ช่วงล่างของรถได้รับความเสียหาย รายได้ที่ได้รับจากการขับรถจึงกลายเป็นรายจ่ายในเวลาอันรวดเร็ว
ก็คงเห็นเมื่อกี้ก็ผมมาไปนั่นก็รถคว่ำมา
อืม
ผู้หญิงสองคนที่นั่งหน้าไป
อืม รถคว่ำ
อ่า
บ่อยไหมคะวันวันหนึ่ง
บ่อย บ่อยนักท่องเที่ยว
เออ แล้วรถเป็นยังไงคะสภาพขับอย่างนี้บ่อยๆ
ก็ ดูยางดิ ยางหมดไปแล้วดอกข้างหนึ่งอะ
ปัญหาสาธารณูปโภคบนเกาะเสม็ดนอกจากถนนยังรวมถึงปัญหากระแสไฟฟ้าตกเฟสที่ส่งผลกระทบต่อนักท่องเที่ยวและเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มักพังเสียหายปัญหาการขาดแคลนแหล่งน้ำที่ทำให้ปัจจุบันผู้ประกอบการต้องซื้อและขนน้ำมาจากฝั่ง ขณะที่หน่วยงานเจ้าของพื้นที่อย่างอุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าหมู่เกาะเสม็ดและองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองระบุว่าอยู่ระหว่างดำเนินการแก้ปัญหาโดยเฉพาะถนนซึ่งได้รับอนุมัติงบประมาณกว่า หกสิบ ล้านบาทมานานแล้วแต่ติดระเบียบของกรมอุทยานเรื่องขนาดถนนที่กำหนดความกว้าง หก เมตรแต่แบบของกรมทางหลวงชนบทอยู่ที่ เจ็ด เมตรซึ่งขณะนี้ได้ทำการแก้ไขแล้วและอยู่ระหว่างรอผู้รับเหมาดำเนินการ ขณะที่ชาวบ้านส่วนหนึ่งเชื่อว่าการแก้ปัญหายังอาจล่าช้าเพราะก่อนหน้านี้ผู้รับเหมาเคยเข้ามาดำเนินการแต่ติดระเบียบดังกล่าวจนต้องย้ายเครื่องจักรกลหนักออกและประสบปัญหาขาดทุนเพราะการขนเครื่องจักรข้ามมายังเกาะเสม็ดแต่ละครั้งมีค่าใช้จ่ายสูง ขวัญเรือน เอมโอษฐ ไทย พี บี เอส รายงาน